เอาปูจ้าให้ปลา
อันนี้อยู่ทางเข้าสู่ขนมปัง
แมนอยู่ทางเขา
เอา
ไม่เอาจะไปหายาย
แล้วมันไม่ลงเลย
มันจะค่ำแล้ว
ยายมีแขกมา
มาฉีกให้เขามานั่งไม่ต้องให้เขาแผ่น
ไม่มี มีแต่ยายหนู
ใหญ่นะลูก แบ่งให้น้องด้วยหน่อยเอาแบ่งให้น้องโอเค เอาโอเค แบ่งให้น้อง เอาให้น้องชิ้นเล็กๆนะ แบ่งให้น้องให้ด้วยนะ โอเคเก่งมากค่ะ
หนูฉีกเป็นชิ้นฉีกเป็นชิ้น หนูฉีกเป็นชิ้นเข้าใจไหมคะ เอา
กี่ขวบแล้วนะคะ
เดือนหน้าก็2 ขวบค่ะ
เดือนหน้า 2
ก็หนูยอมขวบ
เก่งแล้วนะ
โอ้ยโกรธเก่งสุดเบิดเท่านั้น
เออไอ้ดิไอ้แจ็คขวบแล้ว
4 ขวบแล้วค่ะ
ดิ
เอาหนู
สี่หัวกระทำนี่
เออ เออ
สี่ขวบหัวกระทำนี่ยังซอยตัวเองท่านใดได้ไหมแม่
4กับ 2 พี่น้อง
ใกล้ๆกันเลย
เอาโดนเลี้ยงอีกก็10 20 ปีเลย มาล้างสองตัว
เอ้ยไอ้หัว
ล่างหน่อย ใจยากเนี่ย ใหญ่ไม่ยากหรอกคนละแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ใหญ่
<laughs>
โอ้ยกลัวกลัวกลัวอะไร
เด็กๆน่ารักดูยังไงก็ไม่เบื่อ ที่แรกยามยาวาสิบ่เมียว่าสิพายามาดิมื้อนี้แต่ว่าเราเฝ้าเมียยาแตน พาเรามาไหว้
เล่นกินเลย
ขอพรปู่กัน แม่แอนว่าไหว้ขอพร
กินตัวเมื่อกี้
เดี๋ยววัน ล้าง
มันปีนขึ้นมากินเลยเมื่อกี้
มีมัดตุป่า
บ่อข้างล่างเปิดไป
โอ้หมดแล้วเหรอคะ
บ่อล่างกาแฟ
โอ้ยหมดเลยปูจ๋าหมดเลย
ล่างกาแฟกับบ่อปลากัน
ย่า
ย่า
เรียกคุณย่า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้ว
บาย
ดู
หมดแล้วหมดเลย
ดูหมดแล้วค่ะ
<coughs> พูดน่ะ พูดน่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันเพิ่งมาเนาะดีหน่อยตัวน้อยมันได้กินเพราะไม่งั้นเสร็จตัวใหญ่หมดเลย
ลูกทุ่งเศรษฐีน่ะมีแต่โตซ้ำนี่ล่ะป่า
ปาด
ปลาดุกแข็งมีแต่บักโต ง่วงมันต้องไปที่กินเนื้อปลาดุก
ฮะ บ่ไม่หรอกลูกปะ ไปเราเดิน ไปฝั่งนู้นกันเนาะคุณเนาะ
เอาให้ใหม่นะ
ไปดูน้ำตกกันตาไปดูน้ำตกกันลูกไปนู่นนู่นนู่นน้ำตกไปไปพี่ไป ไปพี่เออพี่มาเดินผ่านนี่เลยเร็วมาเดินผ่านนี่เร็วเดินผ่านน้ำเลยหนูเดินไปแบบ นี่เดินไปตาพาไป ตาพาเดินผ่านไปเลยตา
อ่าโอ้ รถ
ไปไปไปลูกไปนู่นนู่นไปขี่ม้าไปขี่ม้าไป ไปขี่ม้านู่นไปขี่ม้าแล้ว
ว่ามันเป็นยังไง
อันยุบัวขาวแม่ เปียกเปียก เปียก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  เปียกเปียกเปียกโอ้เปียกเปียกโอ้เปียกเปียก เอ้ย ไม่เป็นไรทำเองนี่หนูทำต้องทำเองหนูต้องทำเองยังไง อ๋อลงบ่ ปึ๊บอ่ะไป เฮ้ย <laughs> ระวังนะ ระวังขา เออเอาขี่ขี่พี่พลอยมาขี่พี่พลอยมาขี่คนละข้างแล้ว พี่พลอยขี่ฝั่งโน้น พี่พลอยขี่เลยเอาขึ้น ขึ้นได้ไหม เอาขึ้นขึ้นอ่ะ เดี๋ยวยายจะกลับกล้องก่อนเด้อพี่น้อง เด็กเพิ่งจะขี่ได้ อึ๊บ อ่ะพี่พลอยนั่งตรงนั้นนะ พี่เพชรนั่งตรงนี้คนละ12.1พอกันพี่น้องเอา เออได้ไงเอาขาใส่ด้วยเอาขา ย่างนี่แม่เอาขาย่างเอาขาย่างพื้น เออนี่ไง อึด อึดนี่ไง นี่ไง นี่ไง เอเอ เอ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  เอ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  จะลงบอกนะอย่ากระโดดนะคะ ต้องบอกยายนะคะถ้าใครจะลงนะคะ